สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะเดี๋ยวนี้คุณดูกับ Lucky Return นะคนแต่ว่าอาจจะมาโผล่ในช่อง Lucky ปั่นยับนะทุกคนโอเควันนี้เรามาเล่น Lucky Piggy ทุน 13,600 นะ ก็ต่อคลิปที่แล้วเลยนะทุกคนแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะปั่นเองเหมือนเดิมครับทุกคน <laughs> จะไม่ซื้อนะคนวันนี้จะดื้อนะเดี๋ยวจะมาเล่นซีรีส์แบบปั่นมือโดยที่ไม่ซื้อฟีเจอร์นะทุกคนมาดูกันว่าทุน 13,000 เนี่ยมันจะไป ได้สุดสักเท่าไหร่นะทุกคนโอเคมาเปิดเทอร์โบแล้วใส่เลยครับทุกคนไม่รอช้านะ ผมรู้ว่าทุกคนแบบขี้เกียจนะนั่งเปิดคลิปนั่งอะไรนะผมก็เนี่ยใส่ให้เลยเอ้ยเฮียเข้าผิดเกมเพิ่งสังเกตทุกคน ก็ มาไวถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้นะคนมาไว ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ครับ โหแล้วมันไหลนอกทุกคน มันไหลนอกนะครับ 1,100นะ ไป7หมุน8หมุนโอเคครับเพชรมาอย่างไวเลยแต่โตคนไม่มีนะเฮ้ยเซ็ง ตัวเอลค่ะแถวหน้าครับทุกคนมาแล้วไป cover คูณ2 120 บาทมีอะไรไหมเชอรี่น้องกิ๊บน้องวาย180เอาเหี้ยคุณผิดนี่หว่า <laughs> ขออภัยครับไปไกลไปหนึ่งทีนะ โอเคมา อันนี้บวกนะ1,800เข้าไปเกมไวมันก็ดีเหมือนกันนะคนมันโล่งใจไประดับหนึ่งนะเพราะ มันรู้แล้วมันจะไม่เสียกำไรไปก่อนนะนึกออกไหมว่า มาถึงเราได้กำไรแล้วอะ โอเค 4,200เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง 4,550นะทุกคน หมายว่า13,000ไปได้สักเท่าไหร่นะคนอันนี้คือคนเริ่มแรก88นะคนถ้าใครงงนะไปดูคลิปเมื่อวานนะครับ คนเริ่มแรก88นะเริ่มแรกนะ เริ่มแรก88นะทุกคน85,300โอเคโอเค ไม่แย่นะไปปล่อยไหลเหมือนเดิม เกมค้างเลยเวน เกมค้างนะขออภัยเกมเป็นอย่างวะ ก็โอเคค่ะตัวเดียวมาปะ มาไหมมาไหม ไม่มาไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรนะแต่มันจ่ายนะ หายไป3ตัวนะคน3ช่องไม่เป็นไรครับมีจ่ายนะเพชรจ่ายนะ เพชรมาจ่ายครับไม่เป็นไรคูณ3 2,400โอเค พี่รอบนี้กระดิ่งจ่ายนะลงปะ ไม่เป็นไรกระดิ่งจ่าย เลมอนไหนตัวเคก็ได้ตัวเอมาครับทุกคนขอตัวเคตัวเคตัวเคอุ้ยเสียดาย เสียดายคนแต่มันไหลนอกนะครับ ไหลนอก 3,000 เท่าไหร่ 3,200 ทุกคนเอาเรื่อง ไหลนอก 3,200 ว่ะ มา ตอนนี้เราบวกมาเท่าไหร่แล้ววะประมาณ 9,000 นะทุกคน บวกมาจะหมื่นแล้วนะครับนี่คือปั่นมือนะทุกคนไม่ได้ซื้อฟรีเกมนะครับทุน 13,000 นะ แต่อยากจะบอกว่าทุนเริ่มแรก88นะคนเลขมงคลเรายังใช้ได้อยู่นะนานๆทีกลับมาใช้ก็ ยังวางใจได้เสมอนะคนโอเคค่ะตัวเดียวค่ะตัวเดียวมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยเฮ้ย <laughs> กุมไมค์เฉยทุกคน <laughs> โอเคไปปล่อยมันไหลนอกไปนะครับทุกคนมีที่เหลืออยู่4ช่องให้มันลงนะมันจะลงไหมทุกคนว่า ใช้ไม่ลงนะครับ วายนี่ใช้ไม่ได้นะคนวายหมูใช้ไม่ได้นะครับจริงๆต้องเป็นวายค้อนนะ ค้อน โอ้ยคลิปนี้พี่เกมไม่มาเลยมาครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยนะคลิปเมื่อวานเนี่ยโอ้โหมาแบบไม่หยุดนะทุกคน มาแบบว่าไม่คิดว่ามันจะมาแต่มันก็มานะ ขาดตัวเดียวแล้วทุกคน มาหน่อยมาหน่อย200 บาททุกคน มาหน่อยเถอะเพื่อน โอ้โห โอเคกระดิ่งครับ225นะมาหน่อยเพื่อนเรียกกี่ครั้งนะเนี่ย แต่ตัวเอจ่ายรอบนี้ ตัวเอกับ เพชร600เลมอนเลมอนโอ้ย รอบนี้ไม่มีรายจ่ายแล้วนะ โอ้ยได้วายมาแต่ก็ไม่มีรายจ่ายแล้วคนสุดท้ายว่ะ เชื่อทำไมมันไหลนอกโหดจังวะทุกคน ไหลนอกโหดจัดโอ้ยคีรอบนี้มาแล้วครับ รอบนี้มาแล้วครับ คือจะเริ่มบวกมา11,000แล้วนะ โอเคกับตัวเอมาก่อนแล้วทุกคน ไม่เหลือ5 บทนะอย่าว่าวดิอย่าว่าวดิฮัลโหล อย่าว่าวดิเพื่อน อย่าว่าวดิฮัลโหล โอ้โหเงียบเลยทุกคน เชี่ยพี่เกม50 บาทจ่ายเราเท่าไหร่เนี่ยยังไม่ถึง500เลยเพื่อน275ทุกคน หนึ่งสุดท้ายครับโอ้โหพี่เกมมันนี้โคตรเกลือทุกคนกว่าจะมาครับ ไป โอเคมาได้เวลาปรับ bet แล้วทุกคนไปใส่ต่อครับ ขยับ bet นะเพราะเรากำไรมา10,000แล้วนะผมจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะทุกคนผมว่าผมได้สัก30,000 30,000ขึ้นไปนะ โอ้โหไหลนอก ไหลนอกโคตรสดทุกคน ไหลนอกโคตรสด ขาด2ตัวนะโอ้โห4,800เลยเหรอ ไหลนอกโคตรสดทุกคน5,230 บาทนะครับ ไหลนอกโคตรสด โอ้ยโอ้ยขาดสองโอ้ย มันมา3ตลอดเลยทุกคน scatter อะ โอ้เสียดายว่ะ คือตอนนี้บวกมา15,000แล้วทุกคน15,000แล้วนะครับ ขอสัก50,000ไป โอเควายขาดตัวเดียวนะ แต่มันไม่มีรายจ่ายนะมันเลยแบบไม่มีช่องให้ลงมานะ เควายเริ่มมายากขึ้นแล้วนะครับทุกคน แต่ถ้ามันมาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะ โอเคผมปรับ bet เป็น200ดีกว่านะทุกคน ผมปรับ bet เป็น200แทนนะครับ โอเคไป ปล่อยไหลนะทุกคน ปล่อยไหลนะครับ มาขยับ bet ขึ้นเรื่อยๆนะคนเดี๋ยวเพิ่มความเสี่ยงนะ1,380 บาทมาขาดตัวเดียวเพื่อนมาหน่อยดิปรับ bet ละ ปรับ bet แล้วเพื่อนโอ้ ปรับ bet แล้วมาหน่อยกระดิ่งเลมอนนะทุกคนโอเค ที่เดียวนะช่องเดียวจะลงวะยากนะ สี่ช่องมันยังไม่ลงเลยทุกคน สี่ช่องมันยังไม่ลงนะแต่ว่าไหลนอกนะดอกนี้4,000นะทุกคน ไหลนอกโคตรเอาอ่ะโคตรเอาเรื่องทุกคน 4,180 บาทครับ เฮ้ยแต่ว่าเราบวก มาสอง จะ20,000นะทุกคนประมาณ17,000นะ ขาดตัวเดียวทุกคนขาดตัวเดียวมาหน่อยมาหน่อย โอ้ย เชี่ยคือ เนี่ยตอนนี้กำไรเรามาจากไหนรู้ไหมทุกคนเรามาจากการที่เราลุ้นให้มันลงเข้า free game นะคนแต่คราวนี้ <laughs> มันกลายเป็นว่ามันไหลนอกรัวๆจนแบบเราบวกมาเป็นหมื่น 20,000แล้วนะคนเนี่ย <laughs> เชี่ย ไหลนอกจนบวกมา20,000แล้วนะ เป็นไปได้ ไม่น่าเชื่อนะคนเกมที่มันซื้อ free game ได้ มันก็ไหลนอกเป็นกับเขานะทุกคนเพราะปกตินะคนลองสังเกตดูนะเกมไหนที่มันซื้อ free game ได้เนี่ยคุณมาปั่นเองนะมันยากมากนะที่คนจะบวกอ่ะ เพราะว่ามันจะแบบ เชิญชวนให้ซื้อ free game เท่านั้นนะคนพอนึกภาพออกไหม <laughs> เชื่อไหลนอก15,000จะรั่วทุกคน 15,000โอเคค่ะ5,000ผมไปแล้วแต่ว่าผมอยากเข้า free game 200ว่ะทุกคน เข้าหน่อยเถอะ เข้าให้หน่อย เข้าให้หน่อย เข้าเฮ้อะขอร้องจะไปแล้วเนี่ย โอเคมาปรับ bet ก็ได้ไอเวน มา โอ้ย500เยอะไป โอเคทั้ง350พอนะ เคยผม bet มือก่อนนะทุกคน1 2จะมาว่า3มาหน่อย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 อุ้ยโอเครายจ่ายมีอยู่นะ โอ้ยเลมอนที่มันไหลนอกทุกคน โคตรจะหลุด โคตรจะหลุดทุกคน เชี่ย8,200ทุกคนไหลนอกโหดเกิน โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วรอตั้งนานทุกคน เคฟไหลนอกไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะของแถม2,100อุ้ยเลมอนไหลนอก เลมอนเลมอนเลมอน18,000 18,900โอ้ย เชี่ย ทุกคน scatter โคตรลั่น21,000คือไหลนอกนะครับแม่งจ่ายกับ free game ไอเวน scatter กี่ตัวเนี่ย6ตัวไอ้ที่2หมดโอ้โหจะหลุดทุกคน โคตรจะหลุด โหผมบอกเลยว่าบันเทิงบันเทิงแน่นอน free game 350ด้วยผมบอกเลย ขอแค่อยากเจอก็พอนะครับ ขอแค่มันไม่เกลือนะคนเชื่อเราจะแสนแล้วหรอวะ เฮ้ย เชี่ยโอเคแต่คนรายจ่ายมันเยอะขึ้นนะเพราะว่าวายมันเยอะขึ้นนะ คราวนี้แม่งกลายเป็นว่ากระหน่ำ summer sale อะ แจกไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะคนตอนนี้ขอแค่มี2ตัวหน้ามาจ่ายนะ นี่ทุกคน ตัวโง่ๆจ่าย 7,000 นะครับคูณ6เองนะไม่อยากจะคิดตอนคูณ10ทุกคน เชี่ยเอาเรื่องโอ้ยแตกแสนแล้ว คนหมื่นปั้นแสนมาเป็นไปได้วะทุกคน เป็นไปได้ว่ะ เหลือตั้ง7หมุนนะโหชิวๆเลย ชิวๆเลยทุกคนเหลือ7หมุนนะครับ โอเค ตัวเคโง่ๆ 4,900ทุกคนตัวเจโง่ๆมาเท่าไหร่ 2,800 อุ้ยตัวเอขาดทั้งสองใช่ไหม 7,700ครับโอ้โห ขยี้ตาแบบไปลองฝันเพราะว่า นานๆทีแบบ ผมไม่ได้แตกอย่างนี้บ่อยนะครับทุกคน คนน้อยปั้นแสนนะไม่ได้เป็นอย่างนี้นานแล้วนะครับเพราะส่วนใหญ่หลังๆมาเนี่ยผมจะเล่นทุนเยอะปั้นเอานะ เน้นแบบ safe ไปก่อนนะทุกคนโอเค12หมุน46,000นะทุกคน เชี่ยบวกมา100,000ทุกคน 103,000โหโคตรสุด Lucky Piggy นะทุกคน กับค่าย PG นะครับวันนี้ประมาณนี้ดีกว่านะ โอเคจะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วอย่าลืมมีช่องสำรองคน Lucky Return V3 Lucky ปั่นกับแล้วก็ Lucky Slot X1 นะคนไปลองติดตามกันนะครับ ก็ถ้าใครลองเล่นตามเล่นได้นะคน Lucky Piggy นะชื่อเกม Lucky Piggy นะทุกคนพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะถ้าใครลองเล่นตามเกมนี้มันโคตรเอาเลยก่อนนี้ประมาณนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะไปแล้วบ๊ายบาย